ว่าเขาทองสุกยังไงทองสุกขวดมาต่อแล้วนี่หมายปลาฉลามจิ้มมาตรงนี้ครับแล้วไม้พูหนึ่งคนของเคียวสวยตรงนี้แล้วทองสุกโดนขี้มาอีกหนึ่งครับตอนนี้ทางฝั่งของทองสุกครับ
มาคนเดียวหรือว่าไง
มังกรฟ้ามาคนเดียวท่านผู้ชมครับตรงนี้ครับ
กล่องไอ้ดอกหน้าตาเป็นไงครับ อุด้งถามอะ
อันนี้กล่องหายไปแล้วครับผมไม่เห็นแล้วครับตอนนี้
เห็นอยู่มาทางหมออะลูกเห็นแบบเด่นชัดเลย
หมอไหนครับ หมอไหนวะ
ตามเกียวสวยอะ
เอาตัวข้างเคียวสวยใช่ไหมฮะโอ้ยอย่างไกล
ใช่
ไม่ไข่เราอ้อมไปไม่ไงเราไปอ้อมไปฝั่งนู้นไหมฮะตรงหมอไหม
ได้ครับได้
นะฮะ ก่อนที่จะตีกันนะไป อะไรวะเนี่ยตรงนี้14 นาทีครับไม่ใช่ฮะระหว่างภาพไปวิ่งไปเราเป็นยังไงฮะตรงนี้ครับแก๊งที่เห็นนะครับตอนนี้ครับมีม่วงหลอยนะครับผมนี่ครับผมได้อยู่คนเป็นชื่อฉลามเลยครับผมแล้วตรงกลางเป็นพี่ตาก้าครับ กับแก๊งมังกรฟ้านะครับผมที่อภิตาก้านะครับผมที่มาพร้อมมาเชเต้คนเดียวเลยครับพี่ไข่ครับ
เร็วเหมือนแก๊งใหม่นี่จะร้อน ร้อนจริงๆนะครับมาขึ้นปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับ
เขาเรียกว่าอยากลองครับผมอยากลองครับอยากลองครับแล้วอภิตาก้าโดนเอาโดนทองสุกร่วงไปแล้วหรือเปล่าครับพี่ตาก้าครับ
วิชามันร้อน
ล่วงแล้ว
โอ้โหครับจะเป็นยังไงครับ
แล้วหมดไปแล้วหนึ่งแกงครับตอนนี้โอริโอ
เคียวสวยเคียวสวยสูงกว่าทองสุกแล้วนั่นน่ะอู้แต่ทองสุกเต็ม
ร้อยครับ
โอ้โหทองสุกวันนี้มาเต็มระบบเช่นเคยหลังจากซ้อมมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมนะทองสุกครับตอนนี้วันนี้มาครบเลยครับทองสุกครับนั้นตอนนี้น่าจะประมาณ20
ระบบ
คนพอดีครับ
เยอะมากๆเลยครับโอริโอวันนี้มาเยอะจริงๆแล้วตอนนี้วิ่งมาโซนพื้นที่อยู่ตรงแถวต้นไม้แต่ทางเจ็ดยับก็ยังไม่ได้เข้ามาในวงเลยครับตอนนี้ยังยืนเต้นนอกวงกันอยู่ ทำท่าอีโมดใหม่แล้วก็เต้นนอกวง ตอนนี้พี่แก๊งฉลามยังไงวิ่งแก๊งฉลามยังมองจ้องๆอยู่ยังไม่ทำอะไรกัน แต่ทางเคียวสวยวิ่งมาครับทางเคียวสวยเข้าวงมาแล้ว
ผมที่น่าสนใจนะผมก็คือแก๊งใหม่ๆเนี่ยบางคนก็มีอาวุธแต่บางคนก็ไม่มีครับผมสำหรับแก๊งใหม่นะครับผมซึ่งจะทำให้นะครับผมการเล่นเนี้ยอาจจะไม่ได้ง่ายเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่ามีแก๊งใหม่ๆมาคอยช่วยเสริมในการต่อยตัดให้อย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้เคียวสวยวิ่งเหมือนจะวิ่งมาที่กล่องแล้ววิ่งตอนนี้แต่ยังทองสุกยังจุ่มอยู่แล้วได้ออกถอยออกไปเรียบร้อย เคียวสวยวิ่งมาเหมือนจะคลองตรงกล่องไว้ครับตอนนี้
ใช่ผมแล้วนี่ครับนี่คือเคียวสวยตัวนี้ครับผมไหลมาที่กล่องกันก่อนทางด้านของเคียวสวยครับตอนนี้มาที่กล่องกันไปแล้วจุ่มมาแล้วหนึ่งคนทางของเคียวสวยครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ทองสุกวิ่งอ้อมมาหาพื้นที่
ข้างหน้าเราเนี่ยครับผม เหยียบมาก่อนนะฮะตอนนี้เราลึกไปนิดนึงครับพี่ฮะเขาอยู่ข้างหน้าเลยครับพี่ครับ
เอ้า มันก็
จุ่มสองคนละ
สู้
เราอยู่ตรงนี้ฮะนี่เนี่ย
จุ่ม
ครับผมตอนนี้
ตรงกลางเป็นเคียวสวยที่ถอนออกไปก่อนเหมือนจะออกไป reset fight กันเพราะว่าทองสุกวิ่งอ้อมมาเหมือนกัน
ใช่ผมอ้อมขวา
หมายถึงถอนตัวเหรอครับถอนตัวเหรอ
ครับถอนเงินออกจากบัญชีหมดเลยครับ
ถอนหญ้านี่แหละฮะตรงนี้ฮะหญ้าเยอะเหลือเกินนะท่านผู้ชม
โอเคโทษนะ
แหมเยอะกันเล่นนะครับผม เดี๋ยวเขาจะเอาตัวนี้ครับทองสุกบอกเขาจะเอากันมาแล้วทางฝั่งของเคียวสวยยังไงแล้วทางฝั่งของทองสุกรีกุ๊บซ้ายไม่ก่อนครับท่านผู้ชมครับ
สวยต้อนเคียวสวยต้อนเคียวสวยต้อน
เคียวสวยไล่ต้อนมาก่อนแล้วแต่ว่าทองสุกแกไหลซ้ายไปกันตรงนี้ยังไม่ได้ไฟกันครับตอนนี้ครับแล้วทองสุกยังไงต่อเคียวสวยต้อนมาเคียวสวยต้อนมาเคียวสวยต้อนมาต่อแต่ทองสุกยังไม่สู้อยู่ดีรีกุ๊บก็มาก่อนทางด้านของเคียวสวยแล้วก็ทองสุกครับ
ถูกแล้วครับ
ใช่ครับวิ่งไล่ตามกันวิ่งไล่
เยอะอะต้องอันนี้ก่อน
แก๊ง
จับเลยครับ
อืม
ใหญ่แก๊งเล็กเขาปล่อยให้แก๊งใหญ่
ตอนนี้ ยังวิ่งกันอยู่
ทองสุกสูงกว่าแล้วทองสุกสูงกว่าแล้ว
เขาตีกันไปก่อนแล้วเขาค่อยไปเก็บที่หลัง
ใช่
สวนไหมจะสวน
แล้วก็ไป
อย่างนี้ทองสุกสูงกว่านะครับผมเอาแล้วเอามีคนรู้ไปหนึ่งคนที่เหลือศูนย์ปุ๊บแล้วจะปาฉามต่อมา
ไหมทองสุกสวนไหม
อันนี้คือ
ต่อแล้วโดนจิ้มหลังต่อตอนนี้ปั๊มยามาตรงกลางก่อนแล้วโดนจิ้มมาต่อตรงกลางยังไงต่อเหนือสมุทรครับ
เปล่า
ตอนนี้
เหนือสมุทรเราอยู่ในพุ่มตรงนี้ไล่มาก่อนแล้วโดนจิ้มหลังโดนไล่มาหัวต่อมาแล้วทองสุกลบอีกหนึ่งคนโดน
มัน
พี่มอง
ขี้จับพี่ตันเหมือนกันครับพี่ไข่ไข่ครับ
ไม้อะ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ยังทองสุกก็แทงไป
พี่หมอคิดว่าอะไรไวกว่ากัน
อาวุธมีคมของทองสุกเยอะจริงๆแล้วเป็นยังไง
ไม่พูด
เยอะสวย
อันนี้ผม
ไม่ปลุกของใครครับ
ไม่
ตอบ
ผมตอนนี้
พูดของเคียวสวยตอนนี้โดนหดครับตอนนี้ครับทางของเคียวสวยยังไงต่อ reset กันมาหน่อยแล้วโดนคีบอีกหนึ่งหรือเปล่าแต่ยังลุกมาต่อได้ตอนนี้ครับ
ไม่ได้เพราะว่า มัน ใช้ แบบ ฉลาม ฉลามเนี่ยเราสามารถ
ว่าเขาทองสุกยังไงทองสุกขวดมาต่อแล้วนี่หมายปลาฉลามจิ้มมาตรงนี้ครับแล้วไม้พูหนึ่งคนของเคียวสวยตรงนี้แล้วทองสุกโดนคีบมาอีกหนึ่งครับตอนนี้ทางฝั่งของทองสุกครับไม้พูตรงนี้เล่นวนอยู่แล้วหวดไล่ต่อมาทางฝั่งของทองสุกตรง
ได้ แต่ไม้เนี่ย ฉลาม
ใช่
กลางนัวกันแล้วครับพี่ก้อยไข่ครับ
ฉลามตอนนั้นนาวีลองไปเล่นใช่ไหมแล้วแบบพอเจอ
ใช่ครับตอนนี้ ล้มทั้งสองฝ่ายล้มกันไปหลายคนแล้วจริงๆแล้วตอนนี้กำลัง reset กันขึ้นมาใหม่
คนลุมเราอะเราสู้ไม่ได้นะ
อืม
ทางทองสุกยังไงเราวิ่งอุ้มเพื่อนไปชุบแล้วพี่เซฟ
มันเหมือนต้องหนึ่งหนึ่งมากกว่าใช่
เรา
ฟาดไปแต่โดนหมัดต่อยมา
ต้องหาจังหวะแบบว่าปั๊มยา
ใช่ครับผม
แต่ก็ยังโดนหมัดต่อยไหลมาครับยังสไลด์หลบไม่รอด
ตรงนั้น เพราะว่าถ้าเกิดเรา
ยังโดนต่อยมายัง
ปลาฉลามปลาฉลาม
แทงเราเซม
ไม่ได้ครับ
ปลาฉลามตอนนี้ทวนอยู่แล้วร่วงมาอีกหนึ่งนะมาของทองสุกได้มาอีกหนึ่งคิวครับตอนนี้ครับแล้วมีนูเนียครับผมตอนนี้ยังไงต่อไม้ทางฝั่งของไม้ภูไม่แน่ใจว่าพี่นูเนียหรือพี่กระหล่ำเหมือนกันนะตรงนี้ครับแต่เป็นไม้ภูครับทางฝั่งของเคียวสวยนะครับ
ใช่
อืม
ตอน
เมื่อ
นอกจาก
นี้ตรงกลางวงหัวดำกันมากมายจริงๆครับน่าจะไปย้อมกันมา
วานมันกันนี้
ใช่ครับผม
จากปากฉลามแล้วฉลามจุ่มแล้วนะฮะตอนนี้ฉลามม่วงจุ่มแล้วนะฮะ
อ้าวฉลามม่วงมาจุ่มกล่องกันนะครับฉลามตอนนี้ครับ
โอ้ยฉลามไปแล้วนะ
คือผมอย่างนี้บอกเลยนะครับถ้าทางฝั่งของทองสุกกับเคียวสวย reset ไม่จบนี่เจ็ดจับกับแก๊งกลืนมาเคลมได้ง่ายๆเลยนะครับผม
ใช่ครับแล้วตอนนี้มีได้ฮุกมาแล้วหนึ่งคนครับมา
ฉลามจุ่มฟรีได้เลย
ฟาดไป
มีแต่หุ้งเหรอฮะ
ฟาดฉลามไปแล้วครับ
เกียวสวยกับทองสุก
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไกลๆมีแต่ม่วงคนหนึ่งคนหนึ่ง
ไหนอ่ะผมหาไม่เจอ
แต่ทองสุก reset ไฟแล้วอ่ะ
คนหนึ่งไกลๆ
แต่ฟาดเจ้าตัวไปแต่ก็ยังไล่มายังไงฟาดไปแล้วก็
อ้าวแอนิเมชันไปหนึ่ง
ไล่โนเนียอยู่ไล่พี่โนเนียล่วงแล้วพี่
เป็น ล่วงไปนะครับ
โอ้
โนเนียล่วง
ปีได้ฮุกคนเดียวเก็บพี่นนท์ไปได้
โห ใช่ผมแล้วตรงกลางตรงนี้เหมือนทองมันเคียวสวยจะหมดแล้วหรือเปล่าแต่ว่าทองสุกครับอุ้มเพื่อน
แล้วฉลาม
เหลือพี่พาโบคนหนึ่งครับเหลือพี่พาโบ
ครับผมทองสุกอุ้มเพื่อน ทองสุกอุ้มเพื่อนไปชุบแล้วครับตอนนี้เราเหลือพี่จาขอบกับพี่โบตรงนี้ยังไงต่อแล้วโดนไล่หัวต่อมาทางฝั่งขวาโบเซอยู่เซขวาอยู่แล้วโดนจิ้มหลังนี้ปั๊มยามาก่อนครับผมทางฝั่งของทองสุกไล่ต่อมาจาขอบยังไงครับพี่จาขอบวนไปใหม่แล้วพี่โบโดนมีตัวพุ่งไล่หัวต่อมาหลังไม่แล้วคีไปอีกหนึ่งหรือเปล่าหลังต้นไม้แล้วครับตอนนี้ครับ
แล้วตอนนี้เจ็ดยับมาแล้วครับเจ็ดยับมา
ยับเข้าเจ็ดยับเข้า
เคลมทองสุกครับที่กำลัง reset กันอยู่
เจ็ดยับใช่ครับ
ก็จะยับ
ระหว่าง reset เลยครับผมตอนนี้ครับระหว่าง
ไว้ด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ที่ reset กันอยู่แล้วเจ็ดยับยังไงหัวไล่กันมาต่อแล้วทองสุกยังไงต่อตอนนี้อยู่เหนือกว่าสูงกว่าหรือเปล่าทองสุกครับไล่กันมาต่อตอนนี้เจ็ดยับตอนหัวไล่มาแล้ววนหลังกันมามีต่อยหลังแล้วดาวยั่วมาเคลม
ยั่วมาดาวยั่วมา ดาวยั่วมา
ต้อง
แล้วดาวยั่วมาเคลมดาวยั่วมาฝั่งขวาดาวยั่วฝั่งขวาดาวยั่วมากันน้อยแต่มาเหมือนกันครับตอนนี้ดาวยั่วครับผมเจ็บต่อยหรือเปล่าตรงกลางยังไฟกันอยู่ฝั่งของเจ็ดยับแล้วก็ทองสุกครับพี่ก้อยไข่ครับ
ใช่ครับแล้วตอนนี้ดาวยั่ว น่ารักกันทุกคนเลยครับไม่ใช่ครับข้ามไปตอนนี้
นะ
เอา
ทองสุกยังไงทองสุก
เดี๋ยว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 
ความ
พูดถึงไฟครับพูดถึงไฟ
ฉลามกับมีดมันจะแพ้ทางพวกไม้ถ้าเกิดเราเข้าผิดจังหวะ
ครับโทษครับโทษครับขอโทษครับ วันนี้ เห็นผู้หญิงเยอะแล้ว ทำใจไม่ได้แล้วตอนนี้เจ็ดยับเหมือนจะหมดแล้วครับโอริโอ
จังหวะเราบูท เข้าไปแทง
โอ้โหครับแต่มาเก็บทองสุกแต่ว่าแล้วทองสุกแก reset ขึ้นมาหมดเลยครับทองสุกครับโอ้โห reset กันไปสุดๆครับแน่นอนของทองสุกครับอย่างนี้ครับ
จริงๆเลยว่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ไม่มีใครล้มเลยครับตอน
เซ็ต
เหมือน
นี้เจ็ด
ไวมาก
โอ้ AED ครับผมชิ้นละ
ของ มี
2,500 เท่านั้นนะครับผมในการ reset ครั้งหนึ่งนะครับ
อะไรวะน่ะ
นี่ครับผม
คนรวยก็ทำอะไรก็ได้ครับตอนนี้
ประจำทีม
ใช่ครับผมแล้วดูครับตอนนี้ดาวยั่วอยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับแหมไม่รู้ว่าจะมาหาหรือปั่นหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเอาจริงไหมทางด้านของดาวยั่วนะครับแล้วดาวยั่วยังไงดาวยั่วตอนนี้วิ่งเอาซ้ายมาก่อนแต่ว่าทางฝั่งของทองสุกแกไม่ได้สนใจแล้วครับผมมุ่งไปที่กล่องอย่างนั้นแล้วจุ่มมาก่อนแล้วครับ
แต่ตอนนี้มีแต่หูคนเดียวก็ยังอยู่รอดนะครับอย่าง ที่เก็บที่โนเนียไปได้แต่ก็ยัง สบายๆครับยืนถือไม้อยู่คนเดียว
ใช่ครับผม
เหมือนจะวิ่งเข้าหาดาวยั่วหรือเปล่าออกวิ่งออกไปแล้วแต่ตอนนี้ตรงกลางไปทางทองสุกที่ยังจุ่มอยู่ครับโอริโอ
จริงๆถ้า ใช่ผมจริงๆถ้าวิ่งเข้าหาดาวยั่วไม่ไหวนะครับหมัดเยอะเกินครับผมไม้เล่นไม่ได้ครับอย่างนี้ครับ
นะครับแล้วทองสุกยังไงเหมือนจะวิ่ง ออกวงหรือเปล่าออกแต่อ้อมไปเขายังไม่ออก
แต่ว่าเห็นม่วงหลอยล่มไปหนึ่งคนนะผมม่วงหลอยนะครับ
ใช่ครับเป็นที่ฉลามที่นอนอยู่คนเดียวเลยครับเหงาๆอยู่
ใช่ผมดูว่าม่วงหลอยครับมาแล้วฉลามบุกฉลามบุกตรงนี้ไม่ใช่ปากฉลามนะหมายถึงว่าชุดฉลามนะครับผมท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม
อ่า
แล้ว
ฉลามบุกดาวยั่วฮะฉลามบุกดาว
น่ารักอ่ะ
ฉลามบุกดาวยั่วมาตรงนี้โอ้จะเอาศึกหมัดหรือเปล่าตอนนี้หมัดเจอหมัดหรือเปล่าของหมัดเล่นด้วยหมัดหรือเปล่านี่ไล่กันมาต่อครับฉลามเดี๋ยวเอาม่วงหลอยไล่มาต่อแล้วหัวต่อยต่อไปแล้วตรงนี้โดนฝั่งของดาวยั่วสวนกลับมาครับตรงกลางตรงนี้แล้วจับคู่กันต่อยคนละ1-1แล้วครับตรงนี้ครับพี่ไข่ครับ
ยั่วฮะตอนนี้
นะครับต่อยกันไม่หยุดเลยครับตอนนี้เหมือนจะมีแค่หมัดเปล่าล้วนเลยครับไม่มีใครมีอาวุธเลยสักคนเป็นสองแก๊งใหม่ที่ไม่สนใจกล้องเลยครับตอนนี้แต่ทองสุกก็ยังจุ่มอยู่คนเดียวเลย
โอ้โหครับ คือเขามีอาวุธเราก็ไม่สู้ครับอย่างนี้ครับเรามาต่อยกันดีกว่าครับทางฝั่งของดาวยั่วแล้วก็ม่วงหลอยนะครับตอนนี้หัวกันมาต่อต่อยยาวนี่ต่อยยาวไปก่อนแต่ว่าโดนทางฝั่งของ แล้วฉลามลุมฉลามเยอะกว่าแต่ว่าลาวมาแล้วทองสุกมาก่อนแล้วมีมีดมาด้วยครับทองสุกโอ้เอามีดมาจิ้มเอามีดมาจิ้มเอามีดมาจิ้มแล้วโดนต่อยแต่แล้วมีมีดจิ้มตรงฉลามลุมอีกหนึ่งครับตอนนี้ครับ
ทองสุกน่าจะเหงาครับเห็นเล่นกันสองคนมาเล่นด้วยครับเล่นด้วย
โอ้โหทองสุกบอกเหงาไหมมาแล้วมาเอามีดมาจิ้มให้ก่อนจิ้มหนึ่งจิ้มสองแล้วไล่ต่อบูทยาวต่อนี้ทองสุกมาจิ้มบูทไปต่อแล้วโดนต่อยตัดมาโดนต่อยตัดมาโดนต่อยมาแล้วจิ้มต่อแล้วรวมอีกหนึ่งโดนไม้จากตัวมีดจะทองสุกไปครับตอนนี้ครับเราฉลามเหลืออีกหนึ่งคนทองสุกจิ้มมาต่อแล้วบูทหลังต่อไปตอนนี้ร่วงหรือยังเราตั้งท่าเราไว้แล้วไล่ต่อแต่ว่าทองสุกมาเทมทองสุกมาเกมต่อแล้วจิ้มจิ้มต่อแต่ว่าหวดหลังต่อหลังแล้วจิ้มต่อมาแล้วเรียบร้อยอีกหนึ่งครับแต่ของฉลามครับหมดแล้วอย่างนี้โอ้โหทองสุกมาเคลมให้ครับ
ใช่ครับเห็นเล่นกันสองแก๊งทองสุกก็เลยมาช่วยไปให้
เก็บเรียบเลย
ตอนนี้ airdrop น่าจะจบแล้วนะครับ
จบกันไวๆ เหมือนตอนนี้เหลือแค่ทางหมีแต่หุ้งแก๊งเดียวนะครับตอนนี้ยังโดนไล่อยู่
อันนี้
ใช่ครับผมเห็นไกลๆ
ฉลามร่วงดาวเลยอะ
ไกลๆนั่นผมมีท่องแก้วเก็บอาวุธแล้ววิ่งดีกว่าครับมีเดลครับตอนนี้บอกไม่สู้แล้วแต่ว่าทองสุกแกไล่ออกวงแต่ว่าออกวงไปแล้วหรือเปล่าตอนนี้ไม่รู้จะเหมือนกันแล้วมีทุกออกวงไปแล้วครับไม่เอาดีกว่าครับมาเก็บหนึ่งคนแล้วกลับบ้านแล้วก็มีเดลครับ
ภาพ
ใช่ครับแล้วตอนนี้กล้องหายแล้วครับโอริโอเป็นทางทองสุกที่ได้ไปอย่างสบายๆเลย
เรียบร้อยครับผมอย่างนี้ครับ โอ้โห
โดยการ reset fight อย่างกับซอมบี้เลยครับวันนี้
ใช่ครับผมทองสุกไฟเขียวสวยเสร็จปุ๊บ reset กันมาสู้กันต่อได้ครับผมทางฝั่งของเจ็ดยับนะครับ
ใช่ครับ reset กันแบบไม่สนทรัพยากรเลยครับ
แล้วเหมือนเดิมเลยครับผมทองสุก
ไอ้ไข่ถอดรองเท้าหน่อย
เวลาแกมานี่แกเหลือเยอะทุกรอบเลยตอนจบนะครับผม
ครับเรื่องด้วยทรัพยากรน่าจะมี เยอะเหมือนกันเขาดู
ใช่ครับผมอย่างที่เห็นเลยครับตอนนี้ครับ
ชุบกันไม่ หยุดเลย
ไข่ถอดรองเท้าหน่อย
เราอยู่ใน entertain ใช่เราอยู่ entertain นะ
อ้าวแปลกๆ
มันด้วยเพราะไอ้นี่ปะ
ขอโทษนะฮะ มันจบแล้วเหรอครับเนี่ย
จบแล้วฮะกล่องหายแล้วฮะ
จบแล้วฮะจบแล้วฮะเพื่อนพี่ไปคนหนึ่งแล้วฮะ
ครับพี่
โอ้โห
ใช่ใช่สุดนู้นอยู่ตรงนู้นสุดไกลๆ
เพื่อนพี่มันเก็บมาหนึ่งแล้ววิ่งออกไปเลยฮะเมื่อกี้ครับเพื่อนพี่ครับ
ใช่ใช่
เพื่อนเพื่อนพี่ไม่ตายด้วยนะพี่
มอไซค์ผมมันมาได้แค่นี้แหละ
สับตีนแตกเลยฮะ
รีบมาแล้วนะ
แล้ววันนี้เคียวสวยไม่
ใช่
ใช่ฮะโอ้โหตายแล้ว
ค่อยชุบมั้งเหมือนเขาเก็บทรัพยากรมั้งผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
ถ้าพี่รีบมาพี่ไม่มารถอีป๊อป